ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นปลูกกระชายเด้อเบิ่งวิธีปลูกกระชายโหอืมเอาต้นเด้อค่ะปลูก อืมปลูกคือกับผักปลูกไว้ให้หยังเนี่ยปลูกไว้ขยายพันธุ์หรือว่าไว้
ขยายพันธุ์
ไว้เฮ็ดแนวมันบ่อืมในป่ามักลิ้นไม้ได้ปลูกบ่อัน
บอ
อาหารเด็กของไผของเจ้าโต
ของยีเบ้าของยีเบ้า
โอ้แล้วเอาพันธุ์มาแต่ใดเนี่ย
พันธุ์ของเจ้าของนี่แหละจ้อมมานำเลย
โอ้จอมมันนำเลื้อยวะก่อคือขยายสิปลูก
ขยายขยายปลูกเลย
อืมได้ได้จากไรแล้ว
น่าจะหันได้นี่แหละ
จะหาปลูกเนี่ยติ
จะถึงเออ
หาปลูกได้สองสามแปลงเนี่ยบ่
อืม
อันคุณเด็กปลามากินไหมคุณเด็ก
ของยีเบ้า
ของแม่เบ้าเอี้ยเอ้าอันคุณก็ของแม่เบ้าเรื่องมากินไหมนะ
ไหนนี่ของยีเบ้านี่ล่างของค่อย
โอ้เนี่ย โอ้ค่ะพอขึ้นกระปุกในปลามากินไหมไว้เพชรพันธุ์คือกันเหรอ เห็นเห็น เห็นอยู่ของไอ้โฮซี่เพิ่นว่าขยายได้สี่ห้าไร่แล้วก็
อืม ของเพื่อนมันเหนียวมันหลายเพื่อนขยายได้หลาย
บ่ อืมแล้วนี่ นี่ขอเพิ่นมาจิ
บ่ของเจ้าของน่ะล่างเพราะว่าหลายจมมาเลย
อ
มันเหนียวเลืย
ม ปลูกค้างเขาได้คืบหนึงติ
เอาเลยแต่หอยปลูกห่างก็ได้ทีก็ได้
ติแล้วอัน อย่างบ่เอาเอาหัวมันเง่ามันหั่นนะ
นี่น่ะเอาไล่มันน่ะสินะเอาปลูกกันนะ
โอ้เขาเอาไหลนี่นะดีบ่
เออ
แล้วเอาแหน่งมันหัวมันได้ปลูกไว้หรือ
บ่
เป็นหยัง
มันต้องเอาไล่มันหัวมันหั่นมันหั่นเนาะ มีแต่เขาก้นเอาไปกินหั่นเนาะหัวมัน
หัวมีแต่เอาไว้กินเขาบ่ได้เฮ็ดพันธุ์ติเอาแต่ไหลเป็นแบบนี้เขาเอิ้นไหลมันติ
เออเออเออไล่มัน มันแตกออกมา
อืมแต่ออกมาเขาก็มาแบ่ง
อืมมันก็หลุกมา
อืม ติ้งตั้งหัวสปริงเกอร์ไว้ค่ะ อันนี้เขาได้เนี่ยเขาไล่บ่
อืม
ไล่หนึ่งนี่สิปลูกเบิดบ่
อืมแต่ว่าได้ปลูกมันละเออใหญ่เลย
ขยายมาเรื่อย อืม ว่า อันใดที่จะคุมบ่
โบ
เอาปูเฟียงสิ
ปลูกเฟียงปลูกเลย
หดน้ำแล้วก็ปลูกเลยเอาบ่ยันหญ้าสิ
อืม เอามันก็มีได้นะ
เปลี่ยนเขาบ่ให้ฉีดยาคุมหรือ
ก็ซีดก็ได้คือกันนะว่าแต่บ่ซีดมันเลยนะเพราะว่าหัวปลูกแค่ละน้อยก็เลยบ่ซีดมันเกง่ายเอา
อืม แก้ว อืม
เดี๋ยวมันเป็นห่วงจ้ะ
อันนี้ลกมาแต่ใดเนี่ยข้างในพุ่นติ
เออเป็นปลาอันนั้นเหรอ
อืม
ลางเหรอ ลูกสองเฮียสามเฮียเลยนะโยนออกมาปลูกเลย
อืม
มันก็แตกออกมาเลยมันมีเง่าของมันไง
โอ้มีเงาของมันแล้วก็ขยายมาเรื่อย
อืม อืมมันเป็นไหลของมันออกมาเลย
แหน่งไล่มันนะมันบ่ปลูกมันเอามาเรื่อยขยายมาเรื่อย
อืมขยายออกเลย
อืม โดนบันไดขยายอ่ะ
เอามันแตกมายาวของก็ออกมาเลยของกัน
อ๋อ เพิ่นขยายมาเรื่อยค่ะแตกมายามใดเพิ่นก็เอามาขยายปลูกมาเรื่อย ที่ปลูกบดนี่ค่ะประมาณไร่หนึ่ง ขยายเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เพราะว่าพันธุ์ หายากค่ะบ่มีใครใครอยากให้
ราคาดีกว่า
อืม ราคาดีอยู่ได้ยินเพื่อนว่าหุงแล้วตั้งหกห้าหกร้อยมันก็ได้ดีแล้ว
หกร้อยถุงละหกร้อย
อืม
เอามือละสองสามพันก็ได้คนเราเองนะ
นะกวนเอาเองมือละสองสามพันก็ได้ก็ให้เป็นไร่ไว้เนาะ บ่ได้เมื่อย
ใส่เต็มหมดแต่มันเฮ็ดแม่ง
อืม ค่ะโอ้เบิ่ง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 วิธี
มันบ่อังหรอกผักอันนี้มันได้ไปเรื่อย
อืมบ่ขุดก็ได้เนาะถ้ามันบ่มีราคาเราก็บ่ขุดก็ได้
อืม
จงไว้ปีหน้าปีไหนก็ได้
จงบ่าปีนี่หัวใหญ่
อืม ยิงบาครับเว้นสองปีครับสองปีขุดนี่หัวใหญ่ก่อน ว่านี่พอ เป็นแหน่งเป็นไหลออกมาเพิ่นก็ขยายมาเรื่อยค่ะ
ๆลกชุดนี้ไปบ่เต็มที่ล็อกนี่ไปหาเป๊ปเพิ่นไป
อืม ดีค่ะต่อไปเขาก็ บ่ใครหั่นเฮ็ด หลายๆหลายๆอย่างไปเนาะแต่ละคนเนี่ยบางคนก็เฮ็ด ผักบางคนก็เฮ็ด ส่วนนี้เพิ่นเฮ็ดมักดินไม้กับ คากับอันกับตะกะสายบ่ เพิ่นเฮ็ด มักดินไม้ไว้ดกจังเด้อคำของเพิ่นนะ
ดูไปไทยแต่เมื่อกี้มาอีเมลหรือล่างหัว
ค่ะคลิปหน้าก่อนสิไปให้มักดินไม้ <laughs> เพิ่นเฮ็ดดก เพิ่นมีสูตรต้องมีสูตรนะคะ อืม เพกาติอันนี้มักกะสายเนาะว่าปลูกอะ ขยายไว้ทำพันธุ์ ก็เริ่มเริ่มเริ่มกันหลายแล้วเพิ่น โอ้ดีจัง นี่ค่ะเป็นบอลเพิ่นขุดมาแต่นี่บอลเลยเนี่ย
เออโลกเขา
โลกเอาโอ้เพิ่นบ่ได้ขุดหรอกค่ะเพิ่นถอนเอาเนี่ยเนี่ย ไหลมันเนี่ยออกมาห่อออกมาเพิ่นก็ขยายเลยค่ะถอดแตก แตกงอออกมาอย่างเงี้ย ก็มาหลกเอาเลยค่ะเนี่ยหลกมาไปไปไปปลูก อืมนี่นี่ นี่เห็นบ่คะ โอ้ นี่ก็ได้ตั้งสองสามต้นแล้วเดี๋ยวเนี่ยเนี่ย ตัวนี้ก็สองสามต้นแล้วค่ะไปขยายหลกไปหลก โอ้นี่ตัวนี้ยัง อันใส่ปุ๋ยอย่างเนี้ย
ใส่พูดนะนะปุ๋ยสามสิบ
โอ้สามสามสิบปุ๋ยเร่งซื้อ
พูดสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด
โอ้สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด อ้าวนี่เด้อค่ะ เอฟ ซี ไว้อันผักคัด แต่บ่มีดอกอันเนี้ย แซมมา อันนี้นี่ละ นี่ต้นผักคาดที่ยายแมววานไว้อะค่ะ แต่นี่ยังบ่ทันมีดอกนี่เพิ่นก็เอา มันขึ้นเองแล้วเพิ่นก็จงไว้กับอันปลากระชายไว้กินค่ะก็เห็นมีดอกต้นบ่มีดอกเลย <laughs> มันออกดอก ไว้แกงคั่วแกงอ้อมแกงน้องงัวแกงหอย ค่ะ คลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะถ้ามักก็กดไลค์กดติดตามยายแมวไว้เด้อที่มา ถ่ายทอดวิถีอันเฮ็ดผักเฮ็ด อันชีวิตเกษตร เฮ็ดผักของไทยหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เบิง ถ้ามักก็กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ